เอาละต่อไปก็คือเรื่องข้อมูลครับตัวนี้ผมไปเพิ่งไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็พยายามที่จะทำข้อมูลให้ให้พวกเราได้รับทราบเพราะการบริหารบุคคลเนี่ยมันต้องใช้เวลา มันไม่สามารถตัดออกได้ทันทีนะครับท่านตัดออกหนึ่งคนท่านจะเพิ่มศัตรูหนึ่งคนทันที นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารคนเนี่ยมันต้องใช้จังหวะเวลาและศิลปะมากเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ก่อนว่าท่านมีอะไรบ้างผมขอบอกทั้งหมดนะอัตรากำลังของเราทั้งหมด สองหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบสอง อัตรานะครับแบ่งเป็นผู้บริหาร สี่ร้อยสามสิบสาม รองผู้บริการตรงนี้มีอัตราเหลืออยู่เพียง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อัตรานะครับเรามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับครูผู้สอนนี่เรามีข้าราชการครู หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบห้า อัตรา เป็นพนักงานราชการตำแหน่งครู สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง อัตรา รวมแล้วตอนนี้เรามีครูอยู่ในของที่ของท่านนะครับ สองหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ด อัตราอันนี้ไม่รวมสถาบันเนาะนะครับ มีบุคลากรสายสนับสนุนนะครับ เป็นข้าราชการคือบุคลากรสามแปดควงเล็บสองเนี่ยครับสามร้อยหกสิบสอง อัตรา นะครับแล้วก็จะเป็นพนักงานราชการสายสนับสนุนนะครับอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบอัตรารวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง อัตรา อัตราที่มีคนครองทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด อัตราผอสี่ร้อยยังอีกสามสิบสามนะครับรองผู้ราชการร้อย พันสามร้อยสองนะครับอีกอีกสี่สี่สี่สิบสามสิบแปดนะครับแล้วก็ครูข้าราชการครูมีคนครองอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า อัตรานะครับตัวนี้รวมกับที่เขากำลังจะเรียกเรียกไปสมทบก็คือยี่สิบแปดคนนะครับยี่สิบแปดคนที่สละสิทธิ์ในรอบแรกจะเรียกไปนะครับวันที่มาเลือกวันที่แปดมั้งครับผมก็เร่งให้ให้ทำเลยเพราะว่าการคนที่สละสิทธิ์แล้วคนหลังเขาจะเสียสิทธิ์หากเราไม่เรียกเขานะครับต้องเรียกก่อนนะครับแล้วก็พนักงานราชการเต็มเต็มนะครับผมไม่คิดที่เขาออกไปออกมานะครับก็ไอ้เต็มเต็มก่อนเพราะยังเป็นของท่านอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง อัตรานะครับรวมแล้วครูเรานะครับมีอยู่ตรงนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบ อัตราผู้บริหารก็ตามนี้นะครับ อัตรากำลังชั่วคราวที่เรามีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสอง อัตราอันนี้ข้อมูลที่ที่ค่อนข้างจะล้าหลังหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตตอนนี้กำลังพัฒนาแอปให้ท่านได้กรอกให้ละเอียดมากขึ้นเราไม่อยากมีปัญหาเหมือนกับสปท นะครับสปทเนี่ยก็อยู่ๆจากลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนเปลี่ยนมาเป็นอัตราจ้างเหมาจ้างเหมาเขาก็รู้สึกว่าสิทธิ์เขาหายไปเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ท่านก่อนว่าท่านจ้างแบบไหนนะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้เรามีครูผู้สอนที่เป็นครูอัตราจ้าง อันนี้ข้อมูลไม่ได้อัปเดตอัปเดตนะครับจ้างทั้งหมดด้วยเงินงบประมาณของโครงการ หนึ่งพันสองร้อย อัตรา นะครับ หนึ่งพันสองร้อย อัตรา เมื่อก่อนเรามีแค่ห้าร้อยตอนนี้ ได้ท่านเลขาแล้วก็ท่านรองวิทยวัฒน์ได้ไปไฟกับท่านบัณฑิตได้ไปไฟมาเราต้องการขอ สี่พัน อัตรานะครับเพราะว่าเราเมื่อปีไหนผมจำไม่ได้แล้วตอนที่ผมจะออกไปนะครับเรามีอัตราผู้ครูจ้างอยู่ประมาณ เก้าพัน เราจะขอสักครึ่งหนึ่ง สี่พัน กว่าอัตราใช้เงินงบประมาณเจ็ดร้อยกว่าล้านเพื่อจ้าง สี่พัน อัตราให้คนละครึ่งๆเลย นะครับ ใครมียี่สิบก็ให้ไปสิบอะไรอย่างเงี้ยใครมีหนึ่งก็ให้ไปครึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ท่านได้ได้ลดภาระท่านอย่างเงี้ยครับแต่ว่าได้มาแค่ห้าร้อย ปีที่แล้วปลายปี ที่บางท่านได้สี่ห้า ท่านอย่าไปยึดติดตัวนั้นนะครับท่านวิศวัตโยนไม้ผมแล้วถ้ายึดติดนะเพราะเราได้ตอนปลายปีเหลือสี่เดือนแต่เขาให้เต็มอะครับ เขาให้เต็มสิบสองเดือนก็เลยเงินมันเหลือแล้วก็มันก็ต้องคืนใช่ไหมฮะก็เลยจัดการให้ท่านจ่ายไปเลย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วแต่ยืนพื้นให้ท่าน ยืนพื้นให้ท่านนะครับยืนพื้นให้ท่านก่อนอย่างน้อยสองแล้ว ท่านสามารถตั้งคำสั่งได้ว่าด้วยเงินงบประมาณโครงการนี้หรือเงินรายได้สถานศึกษาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาได้เลยครับ ตอนนี้ท่านสามารถยืมเงินจ่ายได้อะไรต่างๆได้เมื่องบประมาณไปแล้วท่านก็เบิกจ่ายได้เลยตั้งแต่หนึ่งตุลาท่านลองไปไปจัดการดูนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะฮะมีครูอัตราจ้างที่ตามโครงการนะ แล้วปีหน้า ปีนี้ก็จะจะขออนุเคราะห์จากท่านเลขาเพราะท่านเลขาเมื่อก่อนเป็นรองเลขาท่านก็ไฟตัวนี้อยู่อยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านรับหลักการนี้อยู่ เราจะเพิ่มไปเรื่อยๆเราจะขอ สี่พัน เหมือนเดิม นะครับแต่อย่าให้เพิ่มทีละน้อยทีละน้อยเพราะผมมีตรรกะแล้วก็ท่านเลขาก็มีตรรกะว่า หนึ่งคนสมมติว่าเราจ้างสิบสองเดือนนะครับรวมแล้วหนึ่งคนนี้เราจ้างเดือนละหมื่นนี้ก็แสนสอง หากหนึ่งคนเราสามารถที่จะเอาเงินงบประมาณให้ท่านได้วิไลท่านเหลือแสนสองทันที ถ้าหากเราทำทั้งหมดสี่เอ่อหนึ่งพันหนึ่งพันคนนะครับเราก็เงินเหลือเท่าไหร่สิบล้าน สิบล้านถ้าสี่พันนะเหลือตั้งห้าร้อยล้านนะครับ ห้าร้อยล้านโดยที่ไม่ต้องรอเงินเหลือจ่ายจากสสแต่เป็นเงินท่านที่เหลือเอง ท่านก็เอาไปพัฒนาตนเองหรือสสอยากให้ท่านขับเคลื่อนอะไรท่านก็มีเงินขับเคลื่อน โดยปริยายเลยนี่คือตรรกะของของของทางฝ่ายฝ่ายบริหารของส่วนกลาง แต่เราจะพยายามที่จะทำให้ท่านได้ได้นะครับเนาะนี่คือแล้วมีครูจ้างสอนใช้เงินงบประมาณของสถานศึกษาเอง ตอนนี้เหลือ หกพันสี่สิบ อัตรา เราขอสัก สามพัน ปีที่แล้วเราได้พันหนึ่งแล้วใช่ไหมปีนี้ได้พันหนึ่งแล้วปีหน้าขออีกสักห้าร้อย พันห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อให้ท่านได้ดำเนินการแล้วบวกกับการบริหารจัดการของท่านที่ใช้วิจัยเป็นฐานผมเชื่อว่าท่านสามารถที่จะลดครูผู้สอนได้ลงเรื่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไป เพราะท่านต้องบริหารบุคคลบริหารความรู้สึกของเขาด้วย ท่านอย่าหักหักหักพระหักด้ามด้วยหักด้ามพระด้วยเข่าอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องหล่อเลี้ยงเขาให้โอกาสเขาสามเดือนไปหางานใหม่หกเดือนไปหางานใหม่หนึ่งปีก่อนนะท่านต้องทำอย่างนี้นะครับอย่าหักทันทีหักแล้วความรู้สึกของเขาไม่ได้ท่านจะเป็นจำเลยของสังคมทันที เพราะฉะนั้นอัตราว่างในปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า อัตราครับ เป็นผู้บริหารผู้อำนวยการสามสิบสามอัตราเป็นรองผู้อำนวยการสามสิบแปดอัตรา เป็นครูผู้สอนที่เป็นข้าราชการเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดอัตราอันนี้ผมขุดมาหมดแล้วนะ ไม่มีเหลือนะไม่มีซ่อนซ่อนแอบอะไรตรงไหนไม่มีแล้วนะครับผมไปเหนือที่ผมเอามาแล้วเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดอัตราแบ่งเป็น อัตราคืนเกษียณของปีหกเจ็ด สามร้อยยี่สิบอัตรา ตัวนี้ต้องมาคิดคำนวณเพื่อ ช่วยเหลือ คนของเราที่เป็นลูกจ้างที่เป็นครูอัตราจ้างเป็นพนักงานอะไรต่างๆนะครับก็ยังยึดตามเดิมตามนโยบายของท่านเลขานะครับซึ่งท่านก็ยึดมาตั้งแต่ตอนรองเลขาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อยู่สองร้อยห้าสิบอัตราอันนี้ผมกันไว้ก่อนนะครับ เอาไว้สอบให้กับพี่น้องพวกเรานะครับขอให้ท่านไปไปบอกพี่น้องเราว่าเตรียมตัวสอบได้เลยแต่น่าจะเป็นปีหน้านะครับ แล้วก็เรียกบรรจุจากบัญชีนะครับที่เรามีอยู่แล้ว หากไม่มีก็นี่ก็คืออัตราในการสอบแข่งขันนะครับแต่ตัวนี้มีอยู่เพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเรียกบรรจุเพิ่มอีกหกสิบสี่อัตรา แต่ว่าเนื่องจากว่าไปดูแล้วมันมีอัตราเดิมอยู่ ที่ยังไม่ได้ใช้ อีกสามร้อยแปดสิบเอ็ดอัตรา นะครับ มีสามร้อยแปดสิบเอ็ดอัตราแล้วก็อัตราที่กำลังเรียกที่ผมบอกยี่สิบแปดอัตรากำลังเรียกไปนะครับแล้วอัตราว่างที่ติดเงื่อนไข มีอยู่ครับ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอัตรา มีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดอัตราเป็นอัตราของวิทยาลัยที่เกินเกณฑ์อยู่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้มีการปรับเกลี่ยอัตรากำลังนะครับ จะรอปีหน้าเพราะฉะนั้นวิทยาลัยที่รู้ตัวว่าเกินอัตรากำลัง ให้ท่านรีบ เพิ่มปริมาณผู้เรียน ถ้าไม่เพิ่ม มันจะถูกออกไปโดยกฎระเบียบครับ ไม่ใช่เพราะผมนะโดยกฎระเบียบ พอออกไปแล้วค่อยมีมาตรการว่าให้วิทยาลัยไหนต่อซึ่งก็ต้องคุยกับท่านเลขาธิการแล้วก็รองเลขาธิการสองท่านด้วยว่าจะเอาแบบไหนนะครับแต่มีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ ส่วนใหญ่ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ไม่บอกวิทยาลัยนะครับ อีกเจ็ดอัตรานะครับ ห้าอัตราเป็นของสถาบันการศึกษาเกษตรภาคใต้ไอ้ภาคกลางห้าอัตราที่จะต้องไปหาอาจารย์ลงอีกสองอัตราเราได้กันเอาไว้เพื่อรับโอนเพราะกำลังกำลังขอมานะครับเพราะฉะนั้น ปีหกแปด เรามีผู้บริหารที่จะเกษียณสิบสามอัตราเองครับเริ่มน้อยลงแล้วนะฮะเพราะหนุ่มๆทั้งนั้นเลย นะครับมันจะมันจะเกษียณอีกก็คือสมัยรุ่นผมแล้วทีเนี้ยอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นรองก็ต้องรอไป เหนียงยานแหละครับ ต่อไปรองผู้ในการยี่สิบสองอัตรา ข้าราชการครูสองร้อยหกสิบหกครับ สองร้อยหกสิบหกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องตัดไว้อีกใช่ไหมฮะ ไว้สอบวสิบหก สองร้อยสิบสามอัตราครับยี่สิบไว้เรียกห้าสิบสาม ปีหกเก้าผมบอกถึงปีหกเก้าให้เลยนะผอ.เกษียณอีกยี่สิบเจ็ดครับยกเว้นโดนระเบิดตายทั้งทั้งเข่งอย่างเงี้ยครับ รองผู้อำนวยการอีกยี่สิบเก้าอัตราน้อยไหมน้อยลงแล้วนะน้อยลงแล้วครับ ข้าราชการครูสองร้อยสี่สิบหกอัตรานะครับต้องแบ่งเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดต้องสอบวสิบหก เรียกบรรจุแค่สี่สิบเก้า โดยรวมแล้วหกเจ็ด หกแปด หกเก้าให้สามปีเลย นะครับผู้อำนวยการเรียกเพิ่มเจ็ดสิบสามยกเว้น ฆ่าตัวตาย เพิ่มเติมนะครับหรือวิกลจริตไปเพราะว่าทำงานหนักมาก นะครับในข้อจำกัดทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเครียดเครียดเหลือเกิน เพี้ยนเลยนะครับ รองผู้อำนวยการมีแปดสิบเก้าอัตรา ข้าราชการครู หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง อัตราเป็นการเรียกบัญชีณปัจจุบันนี้นะครับ รวมรวมรวมถึงหกเก้าเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าอัตราแต่จะใช้อัตราในการที่จะไปให้ท่านเลือกในเร็วๆนี้ที่จะส่งให้ท่านนะเร็วนี้อีกประมาณสามร้อย สามร้อยแปดไม่ใช่สิสามร้อยแปดสิบเอ็ดบวกกับหกสิบสี่อ่ะ เป็นเท่าไหร่สี่ร้อยกว่าอัตรา ที่จะไปให้ท่านแล้ว เป็นอัตราเดิมของท่านนะเพราะฉะนั้นวิทยาลัยไหนที่ไม่ได้นี่ท่านอย่าโทรมา เพราะไม่ใช่ของท่าน แล้วเป็นวิทยาลัยที่ไม่เกินเกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นตัดเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องโทรมานะครับว่าทำไมผมไม่มีไม่มีคือไม่มี ถ้ามีคือท่านจะเห็น นะครับบางวิทยาลัยจะมีสี่ห้าท่านจะไปอิจฉาเขานะครับเพราะเขาไม่เคยได้ นะครับไม่เคยได้แต่เป็นถูกต้องตามเงื่อนไขครับเนาะเพราะผมบอกแล้วเป็นธรรมไงฮะเป็นธรรมถูกต้องเป็นธรรมเนาะแล้วก็อัตราที่ใช้สอบวสิบหก ผมกะว่าจะคุยกับท่านเลขาว่าจะสอบทุกปี ให้รู้ไปทีว่าสอบทุกปีแล้วไม่ได้สักทีนะครับก็ต้องยอมแล้วล่ะทีนี้นะครับสอบทุกปี เดี๋ยวปีหน้าก็สอบของของปีหกเจ็ด พอปีนู้นก็สอบของปีหกแปดนะครับรวมแล้วทั้งหมดหกร้อยหกสิบหกอัตรา ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น บอกพี่น้องเราได้เลยนะครับว่ามีหกร้อยหกสิบหกอัตรานะครับแล้วจะให้ท่านเลือก เลือกว่าท่านต้องการสาขาอะไร อัตราว่างรอเกียร์ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ขอภาวนาว่า วิทยาลัยที่เกินอัตราสามารถทำได้แล้วอัตรานี้จะกลับไปสู่ที่ท่านเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่ได้ท่านต้อง ทำใจนะครับหากท่านทำใจไม่ได้ท่านก็ขอย้ายไปวิทยาลัยอื่นใช่ไหมเหมือนอย่างที่ท่านวิทยวัฒน์ว่า